กันนะคะแอมวันนี้มาที่เมืองไทยประกันชีวิตถามคำถามนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
มีมุมมองยังไงบ้างเกี่ยวกับในเรื่องของประกันชีวิต
ประกันชีวิตนะครับแอมคิดว่ามันเป็นเหมือนกับการออมทรัพย์มากกว่าครับ ออมเงินเข้ามาแล้วก็เราจะได้สิ่งดีๆกลับไปมันเป็นหลักประกันชีวิตในอนาคต
เหมือนกับด้วยตอนนี้น้องแอมก็เป็นวัยทำงานเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นการออมเอาไว้ในระยะยาวได้ด้วย
ใช่ครับ ครับผม แต่ไม่ได้หมายความว่าออมให้แอมคนเดียวนะเรายังสามารถ
ออมให้ใครด้วยอ่ะ
ออมให้กับพ่อแม่คนที่เรารักอะไรอย่างนี้
นั่นหมายถึง
ออมให้แฟนคลับเหรอครับ
อ๋อ
ถ้าทางแฟน
เอาตัวเองให้รอด
แอมแบบตัดบท
คลับเยอะด้วย
กันนะ
เร็วมากเลยอ่ะขอโทษนะคะนิดนึงเดี๋ยวทุกคนหันไปทางด้านซ้ายมือเป็นป้ายไฟแบบดิจิตอลขึ้นในทุกๆ3 นาที
ใครอะเต้าหู้อะใครอะ
เมื่อกี้ก็เพราะว่าอะไรบ้าง
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
ดิจิตอลนะจ๊ะอันนี้
มันมีข้อดีนะครับมันสามารถเปลี่ยนได้ ทุกๆวินาทีที่เราจะเขียนเขียนเขียนเลย
แต่แอมจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ
แต่แอมจะไม่เปลี่ยน
อ่ะมาถามกันมีน้องรักยิ้มนะคะแอมคะจะกอดหรือจะหอมก่อนให้ไหม
ก่อนอื่น นี่ กอดเลยกอดเลย อยากได้
อยากได้อยากได้ปะ
อยากได้ไหม จำได้ไหมว่าน้องแอมเนี่ยร้องเพลงไปทั้งหมด3เพลงมีเพลงอะไรบ้าง ใครทราบแล้วเอามือลงก่อนค่ะเอามือลงก่อนใครทราบแล้ว
เอามือลงก่อน
กระโดดหมุนตัวค่ะ คนนี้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 
คนนี้คนนี้
เพลงแรกค่ะ
เพลงแรก
บอกว่าอย่าน่ารักค่ะ
เพลงที่สอง
ภวัง
ภวังค์และเพลงที่สาม
แสนล้านนาทีถูกต้องค่ะน้องแอมไปมอบให้กับมือเลย
ให้แอมให้เลย
ไปมอบให้กับมือเลยนะคะน้องแอ
น้องคะพี่เปลี่ยนใจให้ได้ไหมคะ
ม เลย
ค่ะ
มอบให้เลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คนไหนอยากได้คะ
และยังมีอีกตัวหนึ่งน้องแอม
อ่อนนะลูก โอ้ยมีนิดนึงจริงๆแล้วอะวันนี้แอมแบบ perfect ทุกอย่างแล้วถ้าเต้นก็น่ารักใส่ก้นนิดนึงได้ไหมอะหันหลังได้ปะ
ทำไม
ไม่เห็นเลยอะ
อยากจะมองจากด้านหลังนะครับ
ไม่ใช่ก็แบบว่านะก็อย่างนี้ก็นิดนึง ไม่ให้ดูหรอก ลาเล่นอะหนึ่งคำถามละกันสำหรับที่จะแจกให้นะคะ สำหรับปีนี้ค่ะเมืองไทยประกันชีวิตของเรามีอายุครบกี่ปี
ค่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องมีกติกาบ้างเล็กน้อยโอเคปะใครจะตอบคนนั้นจะต้อง เอามือจับหูคนอื่นแล้ว คนนี้เร็วมากเร็วม
ไม่ได้เลย
มีความคิดเห็นตรงกันครับ
มาก
แม่งดูแต่ข้างหน้า
อายุครบกี่ปีคะ
ดูแต่ข้างหน้า
โอเคอายุครบกี่ปี21ปีนี้หนูอายุครบ21ปีค่ะพี่
ไม่น้องเขาเข้าใจผิดนึกว่าเป็นอายุแอม
คนนี้
อ๋อเหรออ๋ออายุน้องแอม 21 เหรอ
นึกว่าเป็นอายุเราสองคนโอเค เท่าไหร่นะคะ ไม่ต้องลองลูก60นะคะถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เอาไปเลยพี่แอมทำอะไรก่อนไหมโอเค
เลิกเล่นแล้วเบื่อ
ก็อยากได้เหมือนกันทำอะไรไม่ได้
ปาป้าย
อ่ะให้
ครับ
อ่ะมา
ต่อไปถ่ายรูป
ก็เหลือเวลาอีกนิดนึงเนาะให้น้องแอมฝากผลงานแล้วกันค่ะสำหรับแฟนคลับที่กำลังติดตามอยู่ค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้อัลบั้มของ The Star 7 ก็วางแผงแล้วนะครับ ทุกคนจะได้ฟังเพลงของแอมชื่อว่าเพลงภวังค์แล้วก็ได้ฟังเพลงของเพื่อนๆที่เหลืออีก7คนด้วยนะครับถือว่าคุ้มเลยทีเดียวซื้อมา1อัลบั้มฟัง8คนเลยได้8คนเลย
รักแอมรัก The Star 7ก็ไปอุดหนุนกันเนาะ
ใช่ ก็ถ้าใครอยากโหลดนะครับอย่างที่บอกไปดอกจัน1235009นะครับเข้าไปโหลดกันได้ครับโหลดเพลงภวังค์ได้ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับ CD แล้วก็ DVD คาราโอเกะนะครับวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ครับผม
อย่าลืมโหลดอีกอันหนึ่งค่ะดอกจัน1766
งง
งง
อะไร
ไม่งั้นเราจะไม่ได้เห็นแอม